ลักษณะของผู้ที่มีตาที่สามเปิด ถ้ายังเป็นผู้ที่ไม่มีธรรมะในขั้นที่สามารถปล่อยวางสิ่งต่างๆได้ ก็อาจจะมีความฟุ้งซ่านหน่อย เพราะเห็นอะไรที่คนอื่นเขาไม่เห็น อาจจะเห็นภูตผีปีศาจ หรืออาจจะเห็นภูมิเทวดา เรียกได้ว่าสัมผัสได้หลายมิติ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจิตจะมั่นคงเพียงไหน ถ้าจิตไม่มั่นคง จิตก็อาจจะฟุ้งซ่าน หรือมีความกังวล มีความเครียดได้ อันนี้เรียกได้ว่าตาที่สามเปิด แต่ตาเห็นธรรมนั้นยังไม่ก้าวหน้า ส่วนผู้ที่มีตาที่สามเปิด และมีดวงตาแห่งธรรมะ อาจจะยังไม่ถึงขั้นดวงตาเห็นธรรมแบบพระโสดาบัน แต่ก็พอมีธรรมะ พอที่จะมีสติควบคุมจิตใจที่เข้าไปเห็นนู่นเห็นนี่ เห็นสิ่งต่างๆที่คนอื่นมองไม่เห็น บางทีเห็นแล้วก็เกิดโกรธขึ้นมา บางทีเห็นแล้วก็เกิดหวาดกลัว บางทีเห็นแล้วก็เกิดความโลภขึ้นมา เช่นเห็นเลขนู้นเลขนี้ ก็อยากจะเสี่ยงโชค อยากจะมีอยากจะได้ หรือเห็นความลับในใจของผู้อื่น อะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วบางทีเราอยากเอาเปรียบ นี่แหละมันเป็นการเห็นตาที่สาม แต่ถ้าเกิด เรามีตาที่สามเห็นนั่นเห็นนี่แล้ว แต่จิตใจของเรามีธรรมะ เราก็จะควบคุมความโลภโกรธหลง ที่เราถูกกระตุ้นเรามาจากการเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เรียกได้ว่าได้เปรียบกว่าเขา แต่ถ้าไม่มีธรรมะ ก็ถือว่าเสียเปรียบกว่าเขา เพราะถูกกระตุ้นเยอะ แต่ถ้าเราฝึกอบรมฝึกควบคุม มันก็จะทำให้ตาที่สามนี้เป็นประโยชน์กับเรา พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สอนให้เราปฏิบัติธรรมเพื่อตาทิพย์หูทิพย์ แต่บางคนปฏิบัติธรรมไปแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเหตุเก่า มันก็กลับมาขึ้นมา เพราะเหตุแห่งธรรมะ พลังแห่งธรรมะ มันเรียกสิ่งต่างๆที่มีประโยชน์กับเราขึ้นมา แต่บางคนไม่ได้ปฏิบัติธรรม เพื่อธรรมะเพื่อขัดเกลากิเลส แต่ปฏิบัติเพื่อให้ได้สมาธิอะไรบางอย่าง เพื่อให้มีแรงเปิดตาที่สาม อะไรแบบนี้กิเลสยังไม่ถูกละ เมื่อตาที่สามเปิดกิเลสก็ยิ่งเพิ่ม ดังนั้นเราจะต้องรู้จักตัวเอง รู้จักสังเกตตัวเองให้ดี เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี้ เพื่ออะไรเป็นจุดมุ่งหมายหลัก เพื่อพระนิพพาน เพื่อขัดเกลากิเลส ดังนั้นอะไรที่วิเศษแต่ทำให้กิเลสเพิ่ม เราก็ยังไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่ง ขอให้เราวิเศษด้วยความเป็นผู้ที่กิเลสเบาบางก่อน แล้วจากนั้นยังอยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับของวิเศษอะไรต่างๆ ก็ค่อยว่ากัน
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ